สวัสดีครับทุกคนครับ มีข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับสุขภาพอยากเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเทศมัลดีฟส์นะครับ เกี่ยวกับการสูบบุหรี่ โดยเยาวชนรุ่นหลังเนี่ยจะถูกข้อกำหนดว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าถึงการสูบบุหรี่ได้อีกเลยนะครับ โดยกฎหมายของมัลดีฟส์นะครับจะประกาศใช้วันที่หนึ่ง พฤศจิกาปีที่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ โดยกำหนดว่าเยาวชนนะครับที่เกิดหลัง หนึ่ง มกราคม สองพันเจ็ด นะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณ สิบแปด ปี นะครับ จะไม่สามารถที่จะซื้อบุหรี่สูบได้นะครับ โดยจะมีโทษสำหรับผู้ที่จำหน่ายและผู้ที่ไปซื้อนะครับ ซึ่งก็มีคนถามนะครับว่าแล้วมันจะแตกต่างจากโทษของเมืองไทยยังไงนะครับ เพราะปัจจุบัน เปรียบเทียบกับโทษของเมืองไทยนะครับ โทษของเมืองไทยเนี่ย มีโทษกำหนดในมาตรา ยี่สิบห้า นะครับ บอกว่าห้ามจำหน่าย ห้ามบุคคลใดก็ตามนะครับ จำหน่ายบุหรี่ให้กับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด นะครับ สำหรับเยาวชนเนี่ยถึงไม่มีข้อกำหนดนะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะตรวจพบและสามารถยึดของกลางที่เยาวชนเนี่ยไปหาซื้อมาได้นะครับ และก็รวมถึงมาตรา สามสิบแปด ทางเมืองไทยเนี่ยห้าม ผู้ใดนะจำหน่ายนะครับ ไม่เฉพาะเยาวชนนะครับ เป็นตัวแทนของเยาวชนหรือเรียกว่านอมินีคือเยาวชนฝากใครมาถ้าทราบถึงว่ามีการฝากมาเนี่ยก็ห้ามจำหน่ายนะครับ มีโทษมีความผิดเหมือนกัน ความแตกต่างมันอยู่ที่ว่าเมืองไทยเนี่ยกำหนดเรื่องของอายุนะครับ ใครต่ำกว่า สิบแปด เนี่ยห้ามซื้อ พออายุถึง สิบแปด ค่อยซื้อได้เหมือนอ่า ไปสอบใบขับขี่หรือว่าเข้าเทียบเผ่าเทียบเทคอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของมัลดีฟเนี่ยคนที่เกิดก่อนเวลา สองพันเจ็ด นะครับ ต่อให้เขาอายุเกิน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปี เขาก็ห้ามสูบบุหรี่นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นการตัดตอนเจเนเรชันเลย คล้ายๆกับว่าโลกของคนที่เกิด สองพันเจ็ด เนี่ยกับคนที่เกิดมาก่อนเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ โลกของเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่บุหรี่ได้ ไม่สามารถแตะต้องบุหรี่ได้ ถ้าบังคับใช้กฎหมายนะครับ ก็คือเด็กโตมาจะถูกปลูกฝังแต่ในรั้วโรงเรียนเลยว่า รุ่นเราเนี่ยทำอย่างนั้นไม่ได้ผิดกฎหมาย ซึ่งก็เชื่อว่านะครับถ้ามันโตมาในรั้วโรงเรียนมีการสอนจากพ่อแม่ และก็บังคับใช้ตามกฎหมาย เด็กๆน้องๆก็จะไม่กล้าที่จะสูบบุหรี่เพราะมันผิดกฎหมายนะครับ ส่วนกลับมาย้อนกลับมาของเรื่องของการออกกฎหมายอันนี้มานะครับ ต้องบอกว่าน่าชื่นชมที่ประเทศมัลดีฟส์เนี่ยกล้าออกกฎหมายฉบับแบบนี้นะครับ มีหลายๆประเทศเคยพยายามนะครับ ตั้งญัตติเข้าไปในสภาของเขาไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์หรือแม้กระทั่งอังกฤษก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยมีการปัดตกกันในรัฐสภานะครับ เนื่องจากว่าเบื้องหลังอย่างที่ทราบนะครับว่าบุหรี่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการ จัดเก็บภาษีของทุกๆประเทศทั่วโลกในจำนวนมากนะครับ ทำให้รัฐบาลเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าถ้าตัดบุหรี่ทิ้งเนี่ยอาจจะกระทบต่อรายได้เข้ารัฐนะครับ อย่างในเมืองไทยเองนะปีปีหนึ่งนะครับเก็บบุหรี่เนี่ยเก็บเงินจากภาษีสัมปทานมิตบุหรี่เนี่ยปีหนึ่ง ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านนะครับ น้อยกว่าเหล้านะครับสุราเนี่ยประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมีข้อมูลว่าเงินจำนวนหนึ่งนะครับอาจจะประมาณหนึ่งในสามเนี่ยต้องถูกผลักออกไปในการรักษาคนที่ป่วยจากการที่สูบบุหรี่นะครับ ถึงแม้จะจัดเก็บได้มากกว่าเอาเงินไปรักษาโรคปอดโรคหัวใจที่เกิดจากการสูบบุหรี่แต่ว่า มันจะมีผลทางอ้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพด้านอื่นนะครับแล้วก็เรื่องของการติดอาจจะโยงไปถึงพฤติกรรมที่ไม่สมควรนะครับที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่นะครับถ้าดูข้อมูลสุขภาพของคนทั้งโลกนะครับพบว่านะครับปีปีหนึ่งนะครับมีคนเสียชีวิตนะครับจากการสูบบุหรี่เนี่ยปีละเจ็ดล้านคน ข้อมูลโดยองค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็กลับมาที่ประเทศมัลดีฟนะครับเพราะประเทศมัลดีฟเนี่ยปัญหาเรื่องการสูบบุหรี่รุนแรงนะครับเขาเขามีข้อมูลว่าคนอายุ สิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีในมัลดีฟเนี่ยหนึ่งในสี่หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูบบุหรี่ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ในรุ่นเด็กๆที่เกิดมาเนี่ยก็ยิ่งสูบบุหรี่มากขึ้นเป็นเทรนด์ที่รัฐบาลก็ถึงต้องแก้ด้วยการออกกฎหมายนะครับ แต่ถัดกันนะครับในประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยแนวโน้มลดลงนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกาปัจจุบันคนสูบบุหรี่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในอังกฤษเนี่ยสูบประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนวโน้มคนก็เริ่มสูบบุหรี่ลดลงแต่ทางมัลดีฟก็ถือว่าออกกฎหมายที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะกับหลายๆประเทศทั่วโลกที่คิดว่าการมีบุหรี่อยู่เนี่ยเป็นโทษต่อสังคมมากไปกว่าการจัดเก็บภาษีจากการสูบบุหรี่นะครับถ้าคลิปนี้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ